ทองคำล่วงหน้ามากๆเลยนะฮะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เมื่อคืนแตะ สองพันห้าร้อยสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะฮะความกังวลมาชัดเจนปัจจัยแทรกซ้อนตอนนี้หนุนราคาทองขึ้นชัดเลยนะฮะและเตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่า เขาจะรออะไรในสัปดาห์นี้ที่ชี้เป้าทองคำไปต่อมากกว่านี้หรือไม่นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ทองคำล่วงหน้ามากๆเลยนะฮะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เมื่อคืนแตะ สองพันห้าร้อยสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะฮะความกังวลมาชัดเจนปัจจัยแทรกซ้อนตอนนี้หนุนราคาทองขึ้นชัดเลยนะฮะและเตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่า เขาจะรออะไรในสัปดาห์นี้ที่ชี้เป้าทองคำไปต่อมากกว่านี้หรือไม่นะครับ คือที่ผ่านมานะครับ สิบสอง สิงหาคมนะฮะของต่างประเทศไม่ใช่วันแม่นะครับแต่ว่าบ้านเราก็ผ่านวันแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ทองคำวันแม่นั้นก็ปรากฏว่าขึ้นใช่เล่นนะลองกลับไปดูนะเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นตลาดอัตราแลกเปลี่ยนปิดทำการแต่ตลาดทองคำอยู่แล้วเมื่อวานนี้ขึ้นสุดที่สองร้อยห้าสิบบาท จนทำให้ราคาทองคำเมื่อวานเนี่ยเป็นราคาทองคำที่ขึ้นสูงสุดในรอบแปดวันผ่านมาหมายถึงทองไทยนะครับแต่เช้าวันนี้ทองไทยจะไปต่อหรือไม่ก็เพราะว่าเนี่ยทองคำในตลาดนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่ากระฉูดฮะโดยเฉพาะทองคำล่วงหน้าคือ Gold Future แต่ว่า gold spot หรือทองคำส่งมอบทันทีก็ขึ้นเหมือนกัน ส่วนต่างพอๆกันเลยแต่ไม่ทำ new high แล้วไปดูตัว new high ก่อนนะฮะทองคำ Gold Future ล่วงหน้าปิดเมื่อคืนคือ สองพันห้าร้อยสี่ ดอลลาร์สหรัฐเป๊ะๆกลมๆเลยไม่มีขาดไม่มีเกินเท่ากับขึ้น สี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐขึ้นถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และนี่นะครับคือการทำลายสถิติเกิดขึ้นจนได้เพราะว่าสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เดิมของ Gold Future เนี่ยนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยคือหนึ่งสิงหาคมตอนนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์แต่หลังจากหนึ่งสิงหาคมจนถึงเมื่อคืนคือสิบสองสิงหาคมตามเวลาในอเมริกานะฮะใช้เวลาสิบสองวันทำนิวไฮรอบใหม่จนแตะ สองพันห้าร้อยสี่ ดอลลาร์ สหรัฐต่อออนซ์แต่เสียดายอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองครับสูงสุดระหว่างวันในคืนที่ผ่านมาไม่สามารถทำลายสถิติได้เพราะมันขาดไปแค่สี่สิบเซนต์เพราะว่าสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ระหว่างวันเดิมเนี่ยของ Gold Future เนี่ยนะฮะ สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญสี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมเหมือนกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ Gold Spot เมื่อคืนหรือราคาทองคำส่งมอบทันทีก็ขึ้นสูสีเลยหมายถึงส่วนต่างนะฮะ สี่สิบห้า เหรียญยี่สิบหก เซนต์นี่ขึ้นมากกว่า Gold Future อีกแต่ว่าราคาปิดเนี่ยไม่ทำลายนะครับเพราะว่าไปปิดแค่ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญห้าสิบสอง เซนต์ต่อออนซ์ แต่ก็ถือเป็นว่าเป็นราคาทองคำสูงสุดในรอบสิบวันนะครับหรือตั้งแต่วันที่สองสิงหาทีนี้ทองคำ Gold Spot ส่งมอบทันทีสถิติเดิมเนี่ยอยู่วันที่สิบหกกรกฎาคมครับเท่าไหร่ทราบไหมฮะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญหกสิบ เซนต์ตอนนี้มัน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นแสดงว่าเหลืออีกเท่าไหร่ครับยี่สิบกว่าๆนะฮะกว่า Gold Spot จะถูกทำ New High แต่ Gold Future มันไปแล้วนะฮะสาเหตุเป็นเพราะอะไรเลยครับ รอฟังนิดหนึ่งแต่ถามคำถามท่านผู้ชมครับว่า จะลงทุนอะไรดีครับที่เหลือของปีนี้ให้สามตัวเลือกหนึ่งหุ้นสอง บิตคอยน์สามทองคำ นะฮะอ๋อเดี๋ยวนะขอขอเปลี่ยนคำถามใหม่นะฮะโทษทีนะ จะลงทุนอะไรน้อยที่สุดในช่วงปีนี้ นับจากนี้ไปนะฮะจนถึงสิ้นปีท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดนะครับในสามตัวเลือกหุ้นบิตคอยน์ทองคำส่ง ส่งเลยนะครับในสามตัวเลือกต่อไปนี้ท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดในช่วงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับหุ้นทองคำบิตคอยน์ส่งเลยนะครับฟังดีๆนะผมบอกลงทุนน้อยที่สุดนะครับในช่วงห้าเดือนของปีนี้นะครับเมื่อคืนต้องยอมรับเพราะว่านักลงทุนกลัว กลัวในสิ่งที่เขาคาดแต่ว่ามันเป็นปัจจัยบวกกับตลาดทองนะ ว่าความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันจะเกินขอบเขตที่เขากลัวมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเพนตากอนเนี่ยนะฮะส่งเรือดำน้ำติดขีปนาวุธวิสัยไกลเข้าไปประจำในน่านน้ำอ่าวของตะวันออกกลางเมื่อคืนที่ผ่านมาเรียบร้อย ทีนี้ไอ้การกลัวตรงนี้นี่นะครับ ถามว่าก่อนหน้านี้กลัวไหมคือกลัวระดับหนึ่งละเพราะว่าผู้บัญชาการกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้บัญชาการนาวิกโยธินร่วมเนี่ยนะฮะก็เคลื่อนกองทัพเรือปกติเป็นกองเรือรบเนี่ยเข้าสู่บริเวณน่านน้ำของภูมิภาคตะวันออกกลางเหมือนกันแต่เมื่อคืนนี้คือส่งระดับเรือดำน้ำเข้าไปเลยนะฮะสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าสถานการณ์ที่เขาห่วงกังวลตรงนี้เขาก็รอเท่านั้นเลยครับว่าเสียงปืนขึ้นจากฝั่งไหนหรือเสียงจรวดขึ้นจากฝั่งไหนหรือโดรนนะติดขีปนาวุธมาจากดินแดนไหนก่อนแล้วแล้วก็นี่แหละครับตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะฮะในแง่ของมนุษยชาติแต่ว่ามันจะกลายเป็นปัจจัยกระฉูดขึ้นไปอีกและนั่นหมายความว่าจะไล่ราคาทองคำ gold spot ส่งมอบทันทีขึ้น นิวไฮทันทีนะครับท่านผู้ชมครับในขณะที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่เท่าไหร่เองฮะประมาณห้าเดือนเท่านั้นเองยังไม่จบสิ้นปีเนี่ย การทำสถิติ new high ทั้ง Gold Future และ gold spot เนี่ยมาได้ไกลขนาดนี้แล้วนะครับดังนั้นหลายคนที่เคยบอกว่าราคาทองคำปีนี้สูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐก็หักปากกาเซียนไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือธนาคารโลกอันนี้ไม่แม่นเลยนะฮะแต่ในขณะที่หลายสำนักกำลังมองต่อไปที่ระดับอะไรครับเพราะตอนนี้ สองพันห้าร้อย เคาะแล้วนะฮะ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย หรือเปล่านะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าที่เหลือของปีนี้ท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดน้อยที่สุดนะฮะในสามตัวเลือกครับหุ้นทองคำบิตคอยน์ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรน้อยที่สุดในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับดังนั้นแล้วจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไปสอดรับกับเรื่องของที่เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนที่ได้เวลาตัดสินวันดอกเบี้ยโลกหรือดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุดของโลกคืออเมริกาลงได้แล้วอันนี้เป็นปัจจัยที่เลี้ยงมาอยู่ตลอดแต่นับถอยหลังจะเหลืออีกประมาณเดือนเศษๆนะครับแต่จากนี้มันก็จะมีปัจจัยแทรกซ้อนอย่างที่ผมบอกไปถูกไหมฮะว่าถ้าเมื่อไหร่มีปัจจัยแทรกซ้อนนี่คือสิ่งที่จะทำให้ทองคำพุ่งต่อนี่ขนาดว่าแทรกซ้อนขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ปะทุและถ้าคิดว่าปะทุจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปนะฮะทีนี้จากสิ่งทั้งหมดพอมันผนวกกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เวลาเนี้ยตลาดทองคำกับตลาดน้ำมันเก็งปัจจัยร่วมเดียวกันคือความขัดแย้งภูมิภาคในตะวันออกกลาง ตัวเดียวเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราเคยวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์จากท่านต่างประเทศด้วยซ้ำไปก็ว่าค่าพรีเมียมที่จะใส่เข้าไปในราคาทองคำหากเกิดปัญหาความขัดแย้งในการใช้ปฏิบัติการทางทหารไม่ว่าภูมิภาคไหนก็แล้วแต่เนี่ยเฉลี่ยเท่าไหร่ฮะ สิบสองถึงยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะดังนั้นต้องดูครับว่าราคาทองคำจะไปต่อหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็ผมเคยบอกนะว่าทุก pattern ของการลงทุนในตลาดทองคำในต่างประเทศถ้ามีปัจจัยแทรกซ้อนเมื่อขึ้น new high แล้วมันจะไปต่อได้อยู่แต่ถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนแล้วเกิดไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ยครับหลังจากขึ้น new high ปั๊บวันถัดไปจะเกิดการทำกำไรขึ้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเปิดตลาดเช้าวันนี้ในสิงคโปร์ก็จะราคาทองคำส่งมอบทันที gold spot นะครับว่าจะสามารถขึ้นมาเหนือ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้ไหมนี่เขามองกันที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ทำลายกันอยู่ดีนะครับ